สนับสนุนโดยกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้แฟนคลับซุปตาณเดชน์เตรียมช็อกกันได้เลย เพราะว่าเรามีภาพเหล่าดารารุ่นใหญ่เขาเตรียมตั้งขบวนขันหมากกันพร้อมหน้า อย่าบอกว่าจะไปขอสาวนะคะ ไม่จริง
คนดังรุ่นใหญ่ทั้งพี่เกมสันติครูก้อยพุดเดิ้ลมารวมตัวกันรอขบวนขันหมากเนืองแน่นงานนี้ถึงจะเป็นตามบทในละครธรณีนี่นี้ใครครองแต่เพราะเป็นขันหมากของพระเอกณเดชน์ที่ต้องตั้งแถวไปสู่ขอสาวจอมวางแผนสกปรกอย่างชมพู่ก่อนบ่ายก็เป็นฉากที่สามารถบีบหัวใจเหล่าแฟนคลับได้ฟีบแบนสุดๆโดยเป็นการรวมตัวนักแสดงไว้แน่นที่สุดในเรื่องแต่แบ่งกันเป็นสองฝ่ายฝ่ายว่าที่เจ้าสาวทองประศรีคึกคักลุ้นสุดเหวี่ยงฝั่งว่าที่เจ้าบ่าวพี่อาทิตย์นายแจ็คกอล์ฟเอแม็กก็ร้องโห่ขันหมากกันครื้นเครงกองเชียร์หน้าจอเตรียมรวมตัวรุ้นเป็นเพื่อนน้องนีให้เต็มที่ว่าพี่อาทิตย์จะหลุดกับดักทองประศรีได้ไหมศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ
น่าจะได้ตุ๊กตาทองจากฉากนี้ป้าแจ๋วไม่ต้องบอกป้าแจ๋วจะเป็น stand-in หนูห้ามด้วยอย่าอย่าหนูเล่นเอง อันนี้หนูซ้อมมาตั้งแต่ตอนอ่านบท
ไม่ได้อ่านแค่คืนก่อนนะอ่านตั้งแต่ประมาณสองเดือนที่แล้วเตรียมไว้แล้วเรียบร้อย
ทำไมรู้
ผมรู้อยู่แล้ว
ทำไมรู้นิสัยเรา
สาวๆต้องไปลุ้นฉากนี้ในละครธรณีนี่นี้ใครครองกันให้ได้นะคะ และก็ต้องช่วยกันพิทักษ์พี่อาทิตย์ด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไปดูนางเอกคนดังเขาเตรียมตัวเรียนหนัก เพื่อลงละครเรื่องใหม่ เอ๊ะจะใช่สาวขี้เมาคนนั้นหรือเปล่านะ
ถือตะกร้อลวกเส้นทะมัดทะแมงแบบนี้ไม่ใช่คอนเซปต์ของลำยองขี้เมาแต่เป็นลีลาของนักเรียนร้านก๋วยเตี๋ยวเข้าท่าหลังอาคารมาลีนนท์น้ำฝนพัชรินคนนี้ต่างหากค่ะวันนี้สาวน้ำฝนฝ่าสายฝนมาตามคำสั่งของผู้จัดคุณดิวปิ่นกมลมาลีนนท์ที่ต้องการให้นางเอกคนสวยเป็นฟ้ามุ้ยลูกสาวคนโตร้านขายบะหมี่ในละครเรื่องใหม่รักข้ามเส้นได้สมบทบาทที่สุดเปิดคลาสเวิร์กช็อปก่อนเปิดกล้องให้ได้เรียนวิธีลวกเส้นบะหมี่ปรุงรสก๋วยเตี๋ยวพร้อมฟ้าลั่นน้องชายคนกลางที่รับบทโดยหนุ่มหล่อเอ็มไทยแลนด์ตั้มสรันและฟ้าใสน้องสาวคนเล็กผักไผ่ปรีนาโดยมีเพื่อนบ้านหนุ่มร้านข้าวมันไก่คินคณินสิทธิ์ลูกสาวร้านขายผักพราวการันชิดาและนักเลงประจำถิ่นเชนเอ็มไทยแลนด์มาให้กำลังใจแทนพระเอกเฟิร์สเอกพงศ์พร้อมผู้จัดเจ้าของโปรเจกต์ค่ะ
คือจานนั้นไม่ใช่ของผมนะครับที่เส้นไม่สุกอะครับ
ของใคร
ของพี่น้ำฝนของพี่น้ำฝนไม่ใช่
เอางั้นเลยเหรอไม่ใช่ค่ะจริงๆเราแก้ตัวมันคือมันช่วยกันลวกสามคนนะคะก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆเราเป็นของใคร
อ่า ใช่
แต่ว่าวันนี้ต้องแบบเหมือนให้อภัยพวกเรานิดนึงเพราะว่ามือใหม่ค่ะวันแรกเลยเนาะ
ใช่ครับผม
แต่ในละครเราจะคล่องแคล่วกันแน่นอนค่ะเพราะว่าในเรื่องเนี่ยเราจะต้องเป็นแก๊งแบบครอบครัวที่ผลิตบะหมี่แล้วก็ทำบะหมี่ขายฟ้ามุ้ยก็จะเป็นผู้หญิงที่เป็นเหมือนกับหัวเรี่ยวหัวแรงก็เลยทำให้กลายเป็นคนที่เหมือนค่อนข้างจะเป็นยายเพิงสักนิดนึงเพราะว่าไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองอยู่หน้าแต่อยู่แต่หน้าหม้อก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเจอความรักเข้ามาปะทะที่หัวใจก็เลยเปลี่ยนเป็นสาวสวยขึ้นมาค่ะก็ต้องติดตามชมนะคะว่าเออตอนเป็นเพิงกับตอนเป็นสวยเนี่ยจะเป็นยังไง
และเอาใจคนรุ่นใหม่ที่ไม่หยุดนิ่งกับเทคโนโลยีล้ำสมัยให้อินเทรนด์สะดวกสบายคอนักอ่านหนอนหนังสือกันสุดๆค่ะ เมื่อ สาม พันธมิตรยักษ์ใหญ่บริษัท บี อี ซี Tero บริษัทอนิตกรุ๊ปและแอป ยี่สิบสี่ ผนึกกำลังจับมือร่วมกันเปิดตัวบริษัท บี อี ซี Tero แอปจำกัด เปิดร้านหนังสือออนไลน์ โฟร์ ดี Book แหล่งซื้อขายนิตยสาร Pocket Book เรื่องสั้นนิยายจากหลากหลายสำนักพิมพ์ชั้นนำของเมืองไทย และพิเศษสุดๆกับ e-magazine ที่ได้เหล่ากูรูคนดัง สาวมาช่ามาเป็นบก.รวมด้วยแนนนี่เกอรี่เบอรี่เบลเบนจรัตต้อยแอกเนอร์หมอกฤษคอนเฟิร์มและอีกเพียบ ที่เตรียมปล่อยของเผยกลเม็ดเคล็ดลับเทคนิคความสวยความงาม แฟชั่นล้ำสมัยและสารพัดเรื่องเด็ด นักอ่านรุ่นใหม่พลาดไม่ได้กับความสะดวกสบายแค่ปลายนิ้วคลิก สามารถสั่งซื้อได้ง่ายง่ายแสนง่าย ผ่านทางหน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โฟร์ ดี บุ๊ค ดอท คอม หรือมือถือผ่านแอป โฟร์ ดี Book ค่ะ
รูปแบบนี้นะคะก็จะเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามทั้งหมดเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของแฟชั่น มันมีภาพเคลื่อนไหวด้วย ซึ่งตัวชาเองบางทีชาก็รู้สึกว่าเออดีนะ ถ้าเราถ่ายเองแล้วเราก็เคลื่อนไหวตัวเราเองไปด้วยมันก็
จะมีแบบ
เออแบบว่า
อะไรอย่างงี้
คือไม่เคยเห็นหนังสืออย่างนี้เราก็รู้สึกว่าเออมันสนุกอะเพื่อนๆของชาผู้จัดการชากิ๊กหรือว่าจะทีมงานที่ช่วยทำงานกันอยู่เนี่ยเขาก็มีความรู้ทางด้านนี้อยู่แล้ว เราก็เอามาแชร์กันเอามาบวกกัน ก็ออกมาเป็นหนังสือ โฟร์ ดี Book เนี่ยแหละ
พวกเรา Master Key เวทีแจ้งเกิด
สวัสดีค่ะ แพตตี้ เอ็ม หนึ่ง ค่ะ
ค่ะ อัน เอ็ม สอง ค่ะ
น้องกุ๊ก เอ็ม สาม ค่ะ ไหม เอ็ม สี่ นะคะ
วี เอ็ม ห้า นะคะ
ชิจิกี้นะครับ เอ็ม หก ครับ
ลูกตาล เอ็ม เจ็ด นะคะ
ครับ สต็อป เอ็ม แปด นะ
มารายงานตัวครบทีมก่อนขึ้นเวที battle กับแปดพี่เลี้ยงเบนชลาทิศ อุ๋ยบูดาเบลส พีทพล โจ๊กโซคู กิ่งเหมือนแพร แพรวคณิตกุล แชมป์สุภวัฒน์และพัชชา ในวันเสาร์และอาทิตย์นี้ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ แววตามุ่งมั่นของน้องๆผู้เข้าประกวดมาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิดแต่ละคน เห็นแล้วรักพี่เสียดายน้องเลือกเชียร์ไม่ถูก คงต้องวานให้คุณผู้ชมช่วยกันโหวตหรือจะโทรไปขอรับบัตรฟรี เพื่อไปเชียร์ติดขอบเวทีก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ จะมีคอนเสิร์ตวันที่เท่าไหร่นะคะ
วันที่ สิบสี่ สิบห้า ครับ เสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะครับ อยากให้ทุกคนไปเชียร์นะครับ
พวกเราก็ซ้อมอย่างหนักนะครับ ก็ทั้งร้องทั้งเต้น แล้วก็พี่โค้ชของเราเนี่ยก็ทุ่มกับเราสุดๆ ก็ทั้งสอนเต้นให้คำติชมแบบสุด
ๆ ถ้าเกิดเอ่ออยากจะมาชมคอนเสิร์ตของพวกเรานะคะ ก็ติดต่อขอรับบัตรนะคะ ได้ที่บริษัททีวีทันเดอร์นะคะ โทรมานะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง นะคะ หรือว่าติดต่อรวมทั้งข่าวสารของพวกเรานะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทีวีทันเดอร์ ดอท ทีวี ค่ะ
ละครรักนี้หัวใจมีครีบก็กำลังสะบัดครีบความสนุกขึ้นแท่นเป็นละครขวัญใจคนดูทั่วเมือง ล่าสุดเหล่าตัวแสบแห่งตีท้ายครัวโอภักจิลาหนุ่มกรรชัย มดดำอาร์ตพลังธรรม เลยประสานกายการบุกกองถ่าย คุยลึกถึงจินตนาการการสร้างเงือกในโลกมนุษย์ จนมัดใจคนดูตอนนี้ ทางผู้กำกับพี่ออสบัณฑิต พระนางเงือกมีนานุชมิวลักนารา ป๊อปทากูล แจ็คจักรพันธ์เจสซี่ พร้อมสะพ้ายสุดจี๊ดห้ามพลาดตีท้ายครัวอาทิตย์นี้บ่ายโมงครึ่งค่ะ
คือตอนนี้ คืออยากได้ภาพที่เป็น confirm ว่านางเงือกเราสามารถโผล่ใน
ตัวมิวมันลงไปไม่ได้มิวก็เลยแบบพยายามจะโชว์หางด้วยการหกศพใต้น้ำแล้วคือแบบมิวก็เผลอเอาน้ำทะเลเข้าไปแล้วมันก็จืดขึ้นสมองแล้วก็สำลักแบบ
<laughs>
แฟนๆ มีนานุชอย่าลืมไปบุกถ้ำเงือกน้อยในตีท้ายครัวกันนะคะ ส่วนตอนนี้ได้เวลาของเดอะบอดี้การ์ดผู้พ้าปะทะแพรไหม ใครอยู่ข้างใครไปเชียร์กันเลยค่ะ ตอนนี้หมดเวลาลงแล้วอย่าต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆ จาก Fly Now ทรี และเครื่องประดับจาก Stephanie Shaw สวัสดีค่ะ